มาดูสาเหตุของพัดลมตู้เชื่อมไม่หมุนนะครับ อันนี้รื้อออกมาปรากฏว่าสายไฟมันขาดหนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้เป็นสายไฟต่อจากมอเตอร์พัดลมนะครับ จะทำการถอดออกมา ดูด้านในนะครับ นี่ครับ สายไฟมันหลุดออกมาจากตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมีรอยเดิมอยู่ก็เชื่อมเข้าไปที่เดิมเลยนะครับ บัดกรีเข้าไปครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะครับ สายไฟมันหลุดออกนะครับ ก็มาประกอบคืนนะครับ ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นล็อกของมันอยู่นะครับ ใช้มือกดเข้าไป มันก็จะแน่นเองนะครับ ต่อไปก็ใส่ใบพัดลมเข้าไปครับ มันจะทะลุออกมาด้านหลังนะครับ ก็กดเข้าไปครับ ตัวนี้เป็นยางกันฝุ่นนะครับ นี่ครับ กดเข้าไปให้มันสุดแกนเลยนะครับ ต่อไปก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับ ตัวนี้กิ๊บล็อกกัน ใบพัดมอเตอร์มันหลุดออกไปด้านหลังนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ มาทดสอบดูก็หมุนแล้วนะครับ สาเหตุก็คือสายไฟมันขาดนะครับ